ในปี 2021 นี้นะครับผมเชื่อได้ว่าบ้านใครหลาย ๆ คนเนี่ยก็ต้องใช้งานอินเทอร์เน็ตกันอยู่แล้วใช่ไหมวันนี้ครับผมมีตัวกระจาย Wi-Fi นะครับที่เรียกว่าเป็นเราเตอร์ Wi-Fi จากทาง Linksys ครับรุ่นใหม่ล่าสุด Velop ที่รองรับ Wi-Fi 6 mesh Wi-Fi ได้ แรงทั่วบ้านแน่นอน ก็กลับมาเจอกันอีกรอบนึงนะครับผมได้รีวิวเราเตอร์เนี่ยเรียกได้ว่าหลายหลายรุ่นหลากหลายแบรนด์เยอะมากครับ และก็ปีนี้เรียกว่าเป็นปีที่ Wi-Fi 6 เนี่ยมาเป็นมาตรฐานแล้วนะครับผมเราจะเห็นได้ว่าโน้ตบุ๊กหรือว่าอุปกรณ์คอม PC หรือว่าตัวรับอะไรต่างๆเนี่ยจะเป็น Wi-Fi 6 หรือว่า Wi-Fi 6 ทั้งหมดแล้วนะครับ โดยเฉพาะโน้ตบุ๊ก gaming หรือโทรศัพท์มือถือแน่นอนตัวเราเตอร์ที่บ้านเนี่ยก็ต้องรองรับ Wi-Fi 6 ไม่งั้นถ้าสมมติคุณยังใช้ Wi-Fi ที่เป็น AC อยู่หรือว่า Wi-Fi 5 อยู่นะครับ พอมาใช้งานกับตัวรับเนี่ยมันก็ส่งมาได้speed ไม่เท่ากัน ผมก็เลยได้รับตัวนี้มาครับ เป็นตัว linksys velop ตัวนี้นะครับ ที่เรียกว่าเป็น velop Wi-Fi 6 นะครับผมตัวนี้มีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ AX 4200 นะครับ หรือว่า 4.2 กิกด้วยกัน เรียกได้ว่าเร็วกว่าสายแลนแล้ว เดี๋ยวนี้นะครับ สายแลนมันจะตันอยู่ที่ 1 กิก แต่ถ้าพอร์ตรองรับเนี่ยก็อาจจะได้ 2.4 กิก 2.5 กิก แต่ตัวนี้ไปได้ถึง 4.2 กิกด้วยกันนะครับ โดย linksys velop ตัวนี้มันมีจุดเด่นอะไรนะครับ อย่างแรกเลยก็คือราคา เป็นตัว mesh Wi-Fi ที่เรียกว่าราคาค่อนข้างจับต้องได้อยู่นะครับ ตัวเดี่ยวนะครับเขาจะมีทั้งหมด 3 แพ็กเกจด้วยกัน ตัวแพ็กเกจแบบ 1 ตัวเนี่ยราคาอยู่ที่ 8,990 บาทครับ ส่วนตัวแพ็กเกจที่แบบมี 2 ตัวนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 16,990 บาทครับ และถ้าสมมุติแบบ 3 ตัวนะครับผมราคาจะอยู่ที่ 23,990 บาท ซึ่งอันนี้ของ Linksys มันมีเด็ดกว่านั้นครับ หลายๆคนเนี่ย เฮ้ยผมซื้ออะมีตังค์ซื้อไม่ใช่ปัญหา ปัญหาอยู่ที่การ setup ถูกต้องไหมครับ เพราะว่าเราเตอร์เนี่ยบางทีเราต้องบิดโหมดนู่นนี่นั้น everything jingle bell ติดตั้งไม่เป็น set up ไม่เป็น Linksys น่าจะเป็นแบรนด์เดียวเลยนะที่ถ้าคุณซื้ออุปกรณ์ Network เนี่ยแล้วนำไปติดตั้งไม่เป็นนะครับ เพียงคุณแค่ยกหูโทรศัพท์ให้ทีมช่างเข้าไป setup ติดตั้งให้ได้นะครับ ไม่ว่าคุณจะซื้อแบบแพ็กเกจตัวเดียว แพ็กเกจ2ตัว หรือแพ็กเกจ3ตัว ไม่ต้องเซตเองให้ยุ่งยากไม่ต้องเรียนรู้นะครับ แค่ซื้อไปแล้วก็โทรแจ้งทาง Linksys เขาจะส่งช่างไปติดตั้งให้ที่บ้านนะครับ เรียกได้ว่าสะดวกสบายมากนะครับ 1 ตัว 2 ตัว 3 ตัวเซตให้ฟรีหมดเลยนะครับ โดยแบบ 1 ตัวเนี่ยมันจะรองรับถึง 2,700 ตารางฟุตนะครับ แต่ถ้าสมมติต่อไป 2 ตัวเนี่ยก็รองรับที่ 5,400 ถ้าต่อ 3 ตัวเนี่ยก็รองรับพื้นที่ถึง 1,100 ตารางฟุตเลยทีเดียวนะครับ เรียกได้ว่ารองรับพื้นที่การใช้งานแบบกว้างมากนะครับ หรือว่าถ้าดูง่ายๆเป็นพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านก็ 250 นะครับ บ้านใครเรียกว่าถ้าเป็นบ้านเดี่ยวเนี่ยหรือว่าทาวน์โฮมเล็กๆ ธรรมดาเนี่ยตัวเดียวเอาอยู่นะครับ แต่ถ้าสมมติคุณอยากจะให้แรงกระจายสัญญาณทั่วทุกชั้นติดไว้ที่ 1 ชั้น 1 กับชั้น 2 แค่นี้นะครับ กระจายได้อย่างเต็มที่แน่นอนนะครับ ตัวนี้ครับเขาจะใช้เป็นตัว Linksys Intelligent Mesh นะครับผม การต่อตัว Mesh Wi-Fi ของทาง Linksys เนี่ยจะเทพกว่าแบรนด์อื่นตรงที่ตัวนี้มันเป็น Tri-Band นะครับ ส่วนมากเนี่ยมันจะเป็นแบบ Dual Band Tri-Band กับ Dual Band ดีอย่างไรนะครับ การที่เรามีตัว Velop 1 ตัว Velop ตัวที่ 2 นะครับ แล้วมัน Mesh คุยกันเนี่ย คุณจะเสียเสาสัญญาณไป 1 ตัว ลองคิดภาพถ้าสมมุติมันเป็น Dual Band นะครับ แล้วมันต้องเสียเสา 1 เสาไปคุยกัน เท่ากับมันจะเหลือเสาเดียวในการส่งข้อมูล แต่ตัวนี้ครับเขามาเป็นแบบ Tri-Band นะครับเขาก็จะมีเสาพิเศษที่เอาไว้ส่งตัว Mesh แยกจากกัน เราก็ยังเหลือ bandwidth ที่เหลือใช้งานได้อย่างมากมายเต็มพื้นที่เต็มความเร็วนะครับ นี่ก็คือตัว Mesh Wi-Fi ถามว่าใหญ่ไหมกับ Linksys Velop ตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างใหญ่กว่ารุ่นก่อนหน้าพอสมควรเลยนะครับ ตัวค่อนข้างสูง tower เสาจะอยู่ภายในนะครับ ตัวนี้เสาจะอยู่ภายในด้านในนะครับผม แล้วก็ในเรื่องของรายละเอียดตัวนี้มีอะไรอีกไหมเอ่ยอ่ะก็ไม่ได้มีบอกอะไรนะครับ ก็จะเป็นแบบอธิบายว่าเฮ้ยพื้นที่ครอบคลุมในการทำงานนะครับหรือว่าด้านข้างกล่องสเปคด้านข้างกล่องตรงนี้นะครับเขาเขียนไว้เลยว่าจะมีความแรงมากกว่าเราเตอร์ AC ถึง 3.5 เท่านะครับรองรับแบบ Tri-Band นะครับผมแล้วก็มีรองรับสัญญาณแบบ MU-MIMO ครับ CPU ครับเป็นแบบ Quad Core 1.4 GHz นะครับแล้วก็จะมีตัว Next Gen เทคโนโลยีนะครับผมเรียกว่าเป็นเทคโนโลยีรุ่นใหม่นะแล้วก็ประหยัดพลังงานนะครับแล้วก็มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ก็เรียกได้ว่า Linksys ตัวนี้ให้ทั้งความแรงให้ทั้งความปลอดภัยเลยทีเดียวครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูตัวเราเตอร์ตัวนี้กันดีกว่า แล้วเดี๋ยวเราจะไปลอง test ความแรงกันด้วยนะครับว่าตัวนี้ถ้าปล่อย Wi-Fi เนี่ยใช้งานเป็นยังไงกับโทรศัพท์มือถือว่ามันกด test แล้ว speed วิ่งเต็มหรือเปล่านะครับ ด้านหลังตรงนี้ครับจะมีพอร์ตการเชื่อมต่อที่เรียกว่าเยอะแยะมากนะครับ อย่างแรกเลยจะมีรูเสียบ DC adapter นะครับ ไฟแบบ 12 โวลต์นะครับ แล้วก็มีพอร์ตอินเทอร์เน็ต อันนี้ถ้าสมมติใครจะเอาไปใช้เป็นแบบ AP หรือว่าทำ bridge mode ก็เสียบเข้าที่รูตรงนี้นะครับ ส่วนรูที่เหลืออีก 3 รูจะเป็นพอร์ตแลนนะครับ ตัวนี้ก็เอาไปเสียบคอมพิวเตอร์หรือเสียบอะไรต่างๆ ก็ได้ แล้วก็อีก 1 รูนะครับจะเป็นพอร์ต USB ก็สามารถเอาไปเสียบ storage หรือว่าเครื่องปรินเตอร์อะไรต่างๆ สามารถใช้งานได้นะครับ ด้านล่างในส่วนของตรงนี้ครับจะมีในส่วนของปุ่มเปิดปิดการทำงานนะครับ เปิดเราเตอร์ปิดเราเตอร์ มีปุ่ม WPS แล้วก็ปุ่ม Restart Reset นะครับ ซึ่งจริงๆ อันนี้ผมบอกก่อนปุ่ม WPS อ่ะไม่น่าไปอยู่ข้างใต้ เขาน่าจะเอาไว้เป็นข้างบนหรือว่าด้านข้างอะไรสักจุดหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าสมมติปุ่ม WPS เนี่ยมันคือการเชื่อมต่อแบบสะดวก คือไม่ต้องใส่ password กดกดกดแล้วเข้าได้เลยนะครับ เขาควรที่จะต้องเอาไว้ให้มันกดง่ายมากกว่านี้ แต่เอาจริงๆ ส่วนตัวผมก็ไม่เคยใช้ฟังก์ชัน WPS นะครับ แล้วก็เรื่องของ Mesh ผมเชื่อได้ว่าใครหลายๆคนจะชอบถามผมมาเยอะมากนะครับว่า ผมมีตัวเก่าอยู่แล้วเนี่ย ผมมี Linksys ตัวเก่าที่เป็น Velop AC แล้วซื้อตัวใหม่ที่เป็น AX มาเนี่ยตัวเก่าต้องทิ้งเลยไหมใช้งานร่วมกันไม่ได้หรือเปล่านะครับต้องบอกก่อนสามารถใช้ร่วมกันได้นะครับโดยการทดสอบ Mesh วันนี้ถ้าผมซื้อแบบที่มันเป็นแพ็กเกจ2ตัว 3 ตัวมารีวิวเนี่ยก็จะดูว่ามันก็ Mesh ได้นี่นะวันนี้ครับผมเลยหยิบมาอีก1ตัวครับเป็นตัวนี้เลยนะครับ Linksys อีกรหัสหนึ่งนะครับเป็นตัว AX 5003 นะครับตัวนี้จะเป็น AX 5003 ความแรงก็อยู่ที่ 5.3 GHz นะครับผมจะนำตัวที่วันนี้มารีวิวที่เป็นตัว AX 4200 มา mesh กับตัว 5003 จะให้ลองดูนะครับว่าการที่เอาคนละรุ่นคนละรุ่นมาต่อ mesh เนี่ยสามารถทำได้ไหมแต่อันนี้ผมต้องบอกก่อนนะครับต้องอยู่ภายใต้แบรนด์เดียวกันนะครับก็คือ Linksys velop ตัว AC ตัว AX ทำ mesh ร่วมกันได้นะครับแต่ถ้าสมมุติเป็นข้ามยี่ห้ออันนี้ผมไม่ยืนยันการันตีว่าจะทำได้ไหมแต่เท่าที่รู้มาคือทำไม่ได้นะครับส่วนอุปกรณ์ภายในกล่องไม่ได้มีอะไรเยอะมากมายครับก็จะมีอะแดปเตอร์ DC ที่แปลงไฟเป็นแบบ 12 โวลต์เพื่อจ่ายไฟให้กับตัวเราเตอร์ตัวนี้นะครับและก็มีสายแลนครับ1เส้นเป็นสายแลนสีขาวๆนะครับตัวนี้ก็สายแลนความเร็วเท่าไหร่นี่ไม่มีเขียนเอาไว้เลยนะครับแต่ดูจากตาเปล่าน่าจะเป็นสายแลน Cat 5e นะครับที่แถมมาให้แล้วก็มีหัวปลั๊กตามรูปแบบต่างๆเราก็เลือกใช้งานได้เลยว่าเสียบกับรางปลั๊กที่บ้านอันไหนแน่นที่สุดก็ใช้อันนั้นไปนะครับเพราะว่าพวกนี้มันเป็นมาตรฐานคนละประเทศเขาก็เลยทำแยกออกมาไว้ให้นะครับส่วนตัวนี้ไม่ต้องรีวิวอะไรมากเหมือนกันนะครับแค่ตัวนี้เนี่ยแรงกว่า CPU จะเป็น Quad Core 2.2 กิกนะครับแล้วก็เป็น AX ตัวที่เป็น 5,300 ดังนั้นตัวนี้แรงกว่ารองรับ 50 device บวกตัวนี้รองรับ 40 device บวกแต่ไม่ใช่ว่าจบแค่ 40 นะครับใช้ 100 ตัวก็ได้แต่ว่าโหลดพร้อมกันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 40 device นะครับก็ setup ใช้งานผมก็คงข้ามเรื่องของขั้นตอนการ setup ไปเลยแล้วกันเพราะว่าตัวนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องสอน setup แล้ว Linksys ไปเซตให้ที่บ้านหรือว่าการเซตเนี่ยใช้ผ่านโทรศัพท์มือถือได้นะครับเซตง่ายๆเดี๋ยวเราไปลองทดสอบความแรงกันดีกว่าครับว่าต่อตัวเดียวเป็นยังไงต่อ mesh แรงแค่ไหนไปชมกันเลยครับ ก็ตอนนี้นะครับผม setup เจ้า linksys velop ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยการ setup เนี่ยผมไม่ได้เปิดคอมพิวเตอร์เลยนะครับ ผมแค่ใช้โทรศัพท์มือถือแล้วก็เข้าไปที่แอป linksys ตัวนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่าโทรศัพท์มือถือเนี่ยผมเชื่อมต่ออยู่นะครับทั้งหมด 2 เครื่องด้วยกัน แต่ว่ามันขึ้น 3 เครื่องนะครับ เพราะว่าตัวที่ผมเชื่อมต่อเนี่ยตัวนี้นะครับผมมันจะเป็นตัว ROG Phone 3 นะครับ ตัว ROG Phone 3 ตัวนี้เนี่ยเขาจะรองรับการเชื่อมต่อแบบ Dual Band นะครับ ก็คือเชื่อมต่อทั้งสัญญาณ 2.4 แล้วก็ 5G นะครับ ส่วน iPhone เนี่ยจะเชื่อมต่อตัว 5G อย่างเดียวนะครับ ก็ทำให้เห็นว่าเป็น 3 device นะครับ โดยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยต้องบอกก่อนผมยังต่อแค่ node เดียวก็คือ 1 ตัว จะลอง test speed ให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันครับว่าถ้าเกิดเป็น iPhone เนี่ยจะ test speed ได้ที่ความเร็วเท่าไหร่นะครับ ก็กด test กันเลยครับ ผมจะเอาไว้บนเราเตอร์ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวรอ test เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะบอกความเร็วให้นะครับ ความเร็วตอนนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ 600 นะครับ 570 580 590 ซึ่งอันนี้ขึ้นอยู่กับความเร็วของอินเทอร์เน็ตคุณด้วยนะครับ อินเทอร์เน็ตบ้านผม 1000/500 นะครับ ตอนนี้ test ได้ที่ 587 ทับ 582 ซึ่งผมลอง test ของ iPhone เนี่ยมันจะวิ่งแกว่งๆอยู่ประมาณ 650 ถึง 580 อยู่ในช่วงประมาณนี้นะครับ ต่อมาครับผมจะมาลอง test กับเจ้า ASUS ROG Phone 3 นะครับ เรียกได้ว่าเป็นโทรศัพท์มือถือที่เรียกว่า Gaming เลยนะครับ ที่ผมบอกว่ามันเชื่อมต่อแบบ Dual Band นะครับ ตัวอันนี้มันเหมือนกับเป็นฟังก์ชันของโทรศัพท์มือถือเหมือนกับว่าอาจจะมี Wi-Fi หลัก Wi-Fi สำรองนะครับนี่เราจะเห็นว่ามันเชื่อมต่อ Linksys ตัว 2.4 1 อัน แล้วก็ตัวธรรมดาอีก 1 อันนะครับ อันนี้มันเป็นฟังก์ชันของโทรศัพท์มือถือ Gaming ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยโทรศัพท์มือถือตัวนี้มันสามารถเหมือนกับถ้าบ้านมี2เราเตอร์เน็ต2เส้น เราสามารถไปเชื่อมเราเตอร์อีกเส้นหนึ่งเชื่อมอะไรอีกอันนึงได้นะครับ ก็อันนี้ผมจะเชื่อมแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ แล้วเราจะมาลอง test speed โดยแอป Test Speed เหมือนเดิมนะครับ ลองกดไปเลยครับ ความเร็วบนตัวโทรศัพท์ ROG Phone นะครับ ได้ที่ประมาณ 744 46 นะครับ ส่วนอัปโหลดเนี่ยก็ 570 กว่านะครับ ซึ่งผมลองทำการ test อยู่ประมาณ 4-5 รอบนะครับ มันจะได้อยู่ในช่วงประมาณ 740 จนถึง 880 นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความเร็วเซิร์ฟเวอร์ การทดสอบอะไรต่างๆด้วย เพราะว่าผมก็ไม่ได้ fix นะครับว่ามันต้อง test ทดสอบเซิร์ฟเวอร์เดิมเซิร์ฟเวอร์เดิม มันจะวิ่งแกว่งอยู่ประมาณนี้แหละครับ ก็ทำให้เห็นว่าถ้าสมมติโทรศัพท์มือถือคุณรองรับพวกฟังก์ชัน Dual Band Tri Band เนี่ย ความเร็วในการเชื่อมต่อก็จะเพิ่มขึ้น แต่ถ้าสมมติไม่รองรับเนี่ยความเร็วในการเชื่อมต่อก็จะ drop ลดลงไปนะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะลองไปไกลมากกว่าเดิมนะครับ โดยการใช้ node เดียว และถ้าสมมุติเราเพิ่ม node มันจะเป็นยังไงในจุดอับของบ้านนะครับ เราจะไปลองกันที่ห้องด้านบนสุดก่อน เป็นห้องที่อยู่ไกลกับเราเตอร์ตัวนี้ที่สุด ลองแบบไม่เพิ่ม node แล้วค่อยลองแบบเพิ่ม node ในตอนหลัง ไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาลองจุดบอดของบ้านผมเลยนะครับ ตอนนี้เราเตอร์เนี่ยวางอยู่ฝั่งซ้ายมือของบ้านเกือบสุดเลยนะครับ ส่วนตอนนี้ที่ผมมา test เนี่ยจะเป็นชั้น 2 ของบ้านขวามือสุดนะครับ เรียกได้ว่าถือว่าเป็นจุดอับของบ้านของผมละกัน ไม่ว่าเราเตอร์ตัวไหนก็แล้วแต่ ห้องนี้เนี่ยคือจุดอับของสัญญาณมากที่สุดนะครับ ต่อให้ใช้โน้ตบุ๊กรับสัญญาณเนี่ยก็นานๆทีก็มีหลุดนะครับ ตอนนี้ครับผมยังเกาะสัญญาณตัว Linksys ได้อยู่ได้เป็นแบบ Dual Band เลยนะครับ เราจะมาลอง test speed กันดูว่าได้ความเร็วที่เท่าไหร่ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ต่อ mesh นะครับ ยังเป็น1 node อยู่นะครับ ความเร็วที่ได้ครับ ก็เรียกได้ว่าได้ความเร็วอยู่ประมาณดาวน์โหลด 146 นะครับ ส่วนอัปโหลดเนี่ยจะอยู่ที่ 50 ผมเชื่อได้ปัญหาอย่างเงี้ยเพื่อนๆน่าจะเจอกันเยอะ ซึ่งจริงๆเนี่ยอันนี้ถือว่า test ได้เยอะนะ ก่อนหน้าที่ผมจะกดถ่ายเนี่ยผมลอง test ได้แค่ 50-70 เท่านั้น นี่พอกด test ตอนถ่ายได้ 146 อัปโหลด 47 นะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองใช้ตัว AX 5003 มาต่อ mesh พ่วงนะครับ โดย AX 5003 เนี่ยผมจะเอามาวางไว้ที่ตรงโถงบันไดตรงนี้แล้วกัน ผมจะมีชั้นวางของอยู่ จะเอามาวางไว้เพื่อให้เสียบปลั๊กได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาลอง test speed กันที่ห้องเดิมดูว่าพอเป็น mesh จากชั้นล่างโยกมาชั้น 2 แล้วมาลอง test ห้องที่ไกลที่สุดเนี่ยได้ความเร็วเท่าไหร่ เดี๋ยวมาชมกันครับ ตอนนี้นะครับผมก็ทำการเพิ่มอีก node หนึ่งนะครับ ก็คือทำ mesh Wi-Fi นะครับ นี่ก็เป็นตัว Linksys AX 5003 นะครับ อีก 1 ตัว ซึ่งตอนนี้ในแอปพลิเคชัน Linksys เนี่ยเขาจะขึ้นแล้วนะครับ ว่ามี node 2 ตัวอุปกรณ์เชื่อมต่อ 3 อันเหมือนเดิมนะครับ ก็คือตัวมือถือของผมเนี่ยมันเชื่อมต่อเข้ากับ Linksys ตัวนี้ เราจะมาลอง test ความเร็วบน node ที่อยู่ชั้น 2 ของบ้านก่อนนะครับ ตรงนี้ก็ speed ครับ นี่เลยได้ที่ความเร็ว 520 530 นะครับ นี่ 540 ก็ถึงก็เรียกได้ว่าได้ speed เนี่ยถือว่าโอเคเลย จาก node ด้านล่างมา node ด้านบนนะครับ ด้านล่าง test ได้ 700-800 ด้านบนได้ 500 ก็เรียกได้ว่าหายไปประมาณ 30% แต่ว่าสัญญาณ Wi-Fi ยังแรงนะครับ แต่จุดประสงค์หลักของวันนี้ครับ คือนี่ เดี๋ยวเราจะมา test ที่ห้องนี้กันครับ ก็คือห้องที่เป็นจุดอับของผม ก็อันนี้จุดเดิมนะครับ ที่ผมยังไม่ได้ทำการเพิ่ม node ตัว Wi-Fi เข้าไปนะครับ ตอนแรกเนี่ย test ห้องนี้ได้อยู่ประมาณ 50 ถึง 140 ส่วนอัปโหลดเนี่ยอยู่ที่ 47 48 ใช่ไหมครับ ตอนนี้เพิ่ม node ชั้น 2 เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่า speed ได้เป็นเท่าไหร่นะครับ มา ก็ใช้มือถือเครื่องเดิมเลยนะครับผม ตอนนี้ก็กำลัง test อยู่ โอ้โห นี่ครับ ก็เรียกว่า test เสร็จแล้วนะครับ ได้ดาวน์โหลดที่ 346 ส่วนอัปโหลดเนี่ย 261 ด้วยกันนะครับ ก็ถือว่าความเร็วเพิ่มขึ้นมาแบบเกินเท่าตัวนะครับทำให้เรียกว่าลบจุดบอดภายในบ้านได้นะครับ โดย node ตัวด้านบนของผมเนี่ยคือไม่ได้ต่ออะไรเลยนะครับ นอกจากแค่เสียบปลั๊ก อันนี้คือข้อดีของ Mesh Wi-Fi แล้วก็เรียกว่าทาง Linksys เนี่ยเขาเป็นตัวเดียวที่เป็น Tri-Band ด้วยนะครับทำให้เวลาทำการ Mesh กันเนี่ยสัญญาณความเร็วไม่ค่อย drop นะครับ ก็ได้ 346/261 ถือว่าแรงมากๆครับผม ก็จบไปแล้วนะสำหรับการทดสอบก็เรียกได้ว่าเจ้า linksys velop AX 4200 ตัวนี้ก็ทำ speed ได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับโทรศัพท์มือถือด้วย ถ้าโทรศัพท์มือถือของคุณเนี่ยเป็นการรองรับการเชื่อมต่อแบบ Tri-Band เนี่ยก็อาจจะได้ speed ที่สูงกว่านี้แรงกว่านี้นะครับแต่ถ้าสมมติเป็น Dual Band ก็จะได้ไม่เต็มสเปคตามสเปคของตัวเราเตอร์นะครับก็ถือว่าน่าสนใจดีนะครับใครที่บอกว่าเอ๊ะมีบ้าน 2 หลังอยากจะซื้อแค่ 2 ตัว 3 ตัว ซื้อเซ็ตใหญ่แล้วเอาไปหารแบ่งกับเพื่อนก็ได้นะครับแต่เวลาเคลมประกันอันนี้ต้องบอกก่อนมันต้องไปเป็นแพ็กเกจนะครับซื้อ 3 ตัวเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 24,000นะครับตกตัวละเท่าไหร่เอง 6,000 บาทนะครับจากซื้อตัวเดียวเนี่ย 9,000 นะครับซื้อ 3 ตัวเหลือตัวละ 6,000 ก็เรียกว่าประหยัดเงินไปอีกเยอะนะครับซื้อได้แบบคุ้มอ่ะเอาเป็นว่าก็ไปลองดูแล้วกันนะครับเพราะผมเชื่อได้ว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยยังไงยังไงก็จำเป็นสำหรับทุกๆบ้านโดยเฉพาะช่วงนี้ work from home นะครับผมก็ทำงานที่บ้านอินเทอร์เน็ตห้ามขาดไปแล้วครับผมไว้รอบหน้ามีตัวไหนเด็ดๆมารีวิวให้ได้ชมอีกอย่างแน่นอนครับสวัสดีครับ